ขอบใจทำ เม็ดเดียวเนี่ยพอ
พอไหม
พอ
ไม่พอก็ได้เอาให้อีก
เอาเม็ดเดียวเนี่ย เม็ดใหญ่เลยเนี่ย
นั่นเป็นไงเนื้อดีไหม
เม็ดใหญ่เนื้อเยอะ
เนื้อ ทุเรียนมันกี่อย่างอ่ะ เขาว่าเนื้อดีอ่ะ <coughs> แข็งไหม นี่นั่นเชียว ดีไหม
เม็ดเดียวเนี่ยพอ
พอเหรอเอาอีกสักเม็ดไหมเล่า
มา
ชื่นใจไหม
ไม่หมดอ่ะ
ชื่นใจไหม
หืม
ชื่นใจไหม ฉันขอกินสักเม็ดได้ไหมเล่า
มันจะกินมันก็กินสินะ
กลัวยายจะไม่พออิ่มไหมเจ๊
เม็ดเดียวนี่จะไม่หมด
เนอะ ก็เม็ดเดียวก็ต้องพันแล้วเนอะ ฮะ หรือไง มันก็เม็ดละพันแล้วเนอะ2 เม็ดถ้ากิน2 เม็ดก็ต้อง2,000นะสิใช่ไหม ใช่ป่ะ
ไม่รู้
<laughs> กินเม็ดเดียวก็พอแล้วเม็ดมันก็เม็ดละพันแล้วอ่ะ หรือจะเอา2 เม็ด
ผมไม่กินหมด
2 เม็ดเอา1,500อ่ะ <laughs> ไม่สนนะคะ อิ่มจังยายบอกที่บอกอิ่มจังตังอยู่ครบ พูดดิ <laughs> พูดดิ ไม่พูดเสียตังค์นะ ต้องบอกอิ่มจังตังอยู่ครบ
อิ่มจังแต่ตังอยู่ครบ
ใช่ <laughs> อิ่มจังแต่ตังยายต้องอยู่ครบ
<laughs>
นั่นเชียว นี่
จะกินไม่หมดเนี่ย
จะกินไม่หมดใส่ถุงไว้ถุงไปไหนแล้ว เนี่ยก็ทำใส่ถุงไว้งี้ไงอย่างนี้เนี่ยถุงใครถุงมัน เม็ดละถุงละถุง ถุงละเม็ด อิ่มจังตังอยู่ครบ พูดดิ ถ้าไม่พูดต้องจ่าย <laughs> อิ่มจังตังอยู่ครบ เม็ดเท่าไรก็ช่างจะกินนะเนอะ โอ้
กินไม่หมด
กินไม่หมด โอเค เม็ดมันใหญ่